ก็สวัสดีนะครับ ผม Bird Basic นะครับ วันนี้ก็จะมาเสนอในเรื่องของ ตอนแรกเลย time signature นะครับ time signature สำคัญไหมสำคัญนะครับสำคัญในการฟังเพลงไม่ว่าจะเป็นโน้ตหรือว่าการแกะเพลงอ่ะ time signature หลายๆท่านที่เริ่มเล่นใหม่ก็ยังจะ ยังไม่เข้าใจหรือว่าเข้าใจมาแล้วก็ลองทบทวนได้นะครับ time signature จะอยู่บนโน้ตอ่ะกุญแจเสร็จแล้วก็มาเป็น time signature อ่าเบสก็ใช้กุญแจฟานะครับผมไม่อธิบายละ เบสใช้กุญแจฟาแต่ time signature จะเป็นตัวเลขมีตัวเลขอยู่อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ มีอยู่อย่างนี้ มีอยู่อย่างนี้สองตัว ทั้งนั้นแล้วมันคิดง่ายๆคือมันจะมีตัวบนและตัวล่างอยู่ด้วยกันอ่ะ ตัวบนนะครับตัวบน จะแบ่งออกเป็นสองช่วงสองอันก็คือตัวบนกับตัวล่างคิดง่ายๆเราจะเริ่มจากตัว ล่างก่อน อ่ะตัวล่างนะครับคิดง่ายๆนะครับตัวล่างเนี่ยคือค่าแทนหนึ่งจังหวะ จำไว้เสมอว่าค่าแทนหนึ่งจังหวะ แทนหนึ่ง เขียนไม่ค่อยสวยนะฮะแทนหนึ่งจังหวะ และไอ้พวกนี้มันมาจากไหนมันมาจาก number ของตัวโน้ต อ่ะนะครับ ตัวแรกเลยก็คือโน้ตตัวกลมหรือว่า whole note ภาษาอังกฤษนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพากเป็นภาษาไทยนะครับ ตัวกลม จะเป็นอย่างนี้ เทียบกับหมายเลข หนึ่ง คือหมายเลขหนึ่งตัวกลมคือหมายเลขหนึ่ง อ่ะ ตัวกลมแล้วต่อมาก็เป็นตัว half note หรือว่าตัวขาว เท่ากับหมายเลขสองนะครับปากกาไม่ค่อยออกเลย เท่ากับหมายเลขสองคราวนี้ ต่อมาก็เป็นโน้ต quarter note หรือโน้ตตัวดำ ตัวดำหมายถึงเลขสี่ อ่ะ ดูก่อนนะครับว่าเห็นไหมครับมันยกกำลังมาเรื่อย ที่จะหนีคณิตศาสตร์นิดยากหน่อยดนตรี โน้ตตัวกลมคือหมายเลขหนึ่งตัวขาวหมายเลขสองตัวดำหมายเลข สี่ทั้งนั้นแล้วมันจะเพิ่มกำลังไปเรื่อยๆทั้งนั้นแล้วตัวต่อไปก็เป็นคาเบตหนึ่งชั้นหรืออ่า sixteen นะครับ มันไม่ค่อยออกนะครับ จะเป็นอย่างนี้ เท่ากับหมายเลขแปดคาเบตหนึ่งชั้นเท่ากับหมายเลขแปด อ่าพวกเนี้ยมันจะเป็นค่าแทนหนึ่งจังหวะหมดเลย ที่มาอยู่ตรงนี้ มาอยู่ตัวล่างของ time signature ส่วนมาก ที่ใช้กันอยู่ เพลงไทยเราใช้อยู่ก็จะใช้ สี่สี่ ทั้งนั้นแล้วทุกคนจะ รู้จักใน สี่สี่ เยอะอ่า สี่สี่ ฟังตื้อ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 เป็น สี่สี่ เยอะอ่า พอเสร็จแล้วถ้ายกกำลังไปอีกเขบ็ตสองชั้นก็จะเป็นหมายเลขอะไรครับ คิด หมายเลขสิบหกยกกำลังไปเรื่อย โอ้ไม่ออกแล้ว หมายเลข หมายเลขสิบหกนะครับทั้งนั้นแล้ว มันก็จะอยู่ประมาณนี้แต่ว่าจะมีก็มีสามสองมีอะไรเรื่อยๆที่ผมสอนแนะนำคือ time signature มีทั้งหมดแบบสามอย่างนะครับในหลักนะครับก็คือ simple ก็คือจังหวะธรรมดาเนี่ยคือทำจังหวะธรรมดา compound คือจังหวะผสม จังหวะผสมคิดฟังง่ายๆก็อย่างเพลงของวงพี่ๆ Tattoo Color คิดอยู่ ว่าต้องทนไว้ประมาณนี้ครับคือ compound แต่เราจะเอาแค่ simple ก่อนก็คือจังหวะธรรมดาแล้วอันสุดท้ายคือ complex ก็คืออัตราซ้อน หนึ่งห้อง มีโน้ตห้าสี่อะไรเงี้ยนะครับห้าสี่ หนึ่งห้องมีนับหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สามอย่างนี้อ่าห้าสี่ก็คือคอมคอม complex ก็คือจังหวะซ้อนอ่า แต่เอาตรงนี้ก่อนส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ time signature ใช้ได้กับ ทุกเครื่องมือนะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเบสหรือเปล่าทุกเครื่องมือที่เป็นดนตรีเลยไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมดนตรีก็ตามนะครับในเรื่องของการเขียน มิดี้ก็ตามถ้าเป็น C ถ้าเป็น ซี ซี เป็นยังไงอ่าอะไรมันมันก็จะมีบอกในบล็อกของมันอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะถ้างั้นแล้ว พอเราได้แล้วเราเริ่มความเข้าใจตัวล่างก็คือมันคือพวกเนี้ย คือค่าแทนหนึ่งจังหวะหมดเลย time signature ค่าแทนหนึ่งจังหวะหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวใดที่ไม่อยู่ตำแหน่งนี้คือหนึ่งจังหวะหมดเลยอ่าให้คิดอย่างนี้ง่ายๆก่อนนะครับ เสร็จแล้วตัวบน ตัวบนนี้ อ่า อ่า ตัวบนนี้คือหนึ่งห้องมีกี่ตัว บรรจุได้กี่ตัว สมมติว่าอันนี้เป็นหนึ่งห้อง ปากกาไม่ค่อยออกนะ อ่าอันนี้มีหนึ่งตัวเดี๋ยวสักครู่นะครับ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับก็คือปากกาฟิวเจอร์บอร์ด น่าจะหมดสูตรแล้ว เดี๋ยวคราวหน้าก่อนเดี๋ยวไปซื้อใหม่ พอได้ปุ๊บอ่ะต่อเลยนะครับตัวบนเนี่ย คือบรรจุได้กี่ตัวถ้าโน้ตสี่สี่ปุ๊บ มันคือตัวเลขอะไรครับที่อยู่ข้างล่างหมายเลขสี่ถ้างั้นแล้วโน้ตตัวดำมีค่ากี่จังหวะทันทีหนึ่งจังหวะแทนค่าด้วยหนึ่งจังหวะถ้างั้นแล้วตัวดำก็จะอยู่ในห้องนี้หนึ่งตัว เอ้ยสี่ตัวครับขอโทษที โน้ตตัวดำสี่ตัว ให้โน้ตโน้ตตัวดำเป็นหนึ่งตัวปุ๊บ หนึ่งจังหวะ งั้นเราดูค่าแทนต่อไป พวกนี้จะเป็นครึ่งจังหวะ ต่อไปก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ของมัน เสร็จปุ๊บตัวนี้ก็จะเป็นสองจังหวะ นี่สี่จังหวะนี่คือที่เราชินกันมาอ่านี่คือการการชินของ time signature ออกมาแต่ถ้าวันหนึ่ง ตัวนี้เป็นสองตัวนี้หนึ่งจังหวะ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นสองจังหวะ ตัวนี้ก็จะกลายครึ่งจังหวะ ครึ่งจังหวะของครึ่งจังหวะอีกทีหนึ่งเศษส่วนเข้าไป นะครับแล้วมันจะมาประกอบกันด้วยยังไงเดี๋ยวจะต่อไปจะเป็นคลิปหน้าว่า โน้ต มันอ่านสัดส่วนยังไงถ้าอ่านสัดส่วนแล้วเข้าใจมันก็จะสามารถ apply ในเรื่องของการเรียนโน้ตได้เร็วขึ้นนะครับก็คือแนะนำแนะนำให้ time signature เนี่ยลองลองความเข้าใจและยิ่งเเราเกิดภาวะวิกฤต โควิดด้วย ถ้าท่านใดว่างก็ลองมาศึกษาดูหรือว่าสอบถามมาก็ได้ครับผมอสอบถามได้หลายท่าน ฮะอย่าไป อย่าไปมองว่าเอ้ยคนนี้แม่งเก่งว่ะคนนี้เก่งลองลองดูหลายๆคนนี้ไม่ได้ว่ะลองดูหลายๆคนแล้วเอามาพลิกแพลงใช้ให้มันถูกต้องถ้าถ้า เรียนถูกต้องปุ๊บมันก็จะสามารถต่อยอดได้ผมก็ไม่ใช่มือเบสที่มันเริ่มจากเบสเลยผมเป็นคนแซกเป่าแซกมานะครับก็คือเป่าแซกมาแล้วก็มาต่อยอดในเรื่องของโน้ต อ่ะ ทั้งกันแล้วการจะฟัง time signature ต่อเลยนะครับการจะฟัง time signature หนึ่งเลย ฟังที่สองอย่างก็คือ stroke beat กับ walk beat stroke beat ก็คือจังหวะมันเน้นไม่ใช่เน้นมากเหมือน accent เน้นโดยธรรมชาติ อยู่ที่จังหวะหนึ่งนะครับ walk stroke เข้าไปมันจะเน้นโดยที่เราจะรู้ในทีว่าลองไปฟังเพลงนะครับแล้วจับจังหวะหนึ่งให้ได้นั่นคือการ walk ไอ้ stroke beat ของมันแล้วพวกที่ เลขนี่เห็นไหมครับ สองสามสี่ก็คือการ walk walk เข้า stroke ปั๊บเหมือนเพลงอา เพลงเอ่อยกยกตัวอย่างเพลงอะไร อาของพี่สิงโตก็แล้วนะจังหวะหนึ่ง ฉันจะมีแต่เธอในใจเสมอ ความทรงจำดีๆเด้อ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  เด้อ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 เห็นไหมครับมันมีการ walk กับ stroke beat งั้นเวลาเราเล่นเพลงเราจะรู้ว่าเฮ้ยอ๋อตรงเนี้ยเราจะลงคอร์ดตัวใดที่มันหนาแน่นงั้นเบสอ่ะมันจะชอบลงจังหวะหนึ่งหนักมาก เดี๋ยว ผมก็ไม่กล้าเปิดเพลงเท่าไหร่เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์นะครับเหมือนเพลงอา โลโซก็ได้อาเพลงอะไรก็ยอม อย่าโกหกฉัน อย่าทำอย่างนั้นนะครับมันจะมีช่วง เน้นแต่ไม่เน้นแบบว่าอย่าโกหกฉัน อย่าทำอย่างนั้นไม่ใช่อย่าทำอย่างนั้นคือเน้นโดยธรรมชาตินะครับสำหรับผมที่ผมอ่ะได้ได้ศึกษาได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างมานะครับก็จะเป็นอย่างนี้เราก็จะจับทางเบสได้ง่ายกว่านะครับงั้นแล้วคลิปนี้ผมขอ จบ อี พี หนึ่งในเรื่องของ time signature เดี๋ยวต่อไปคลิปหน้าผมจะมาอธิบายว่า โน้ตเนี่ยพอมันเป็น สี่ สี่ ปุ๊บเนี่ยเราควรจะเล่นยังไง โน้ตตัวนี้จะเล่นยังไงนี่คือ basic รากฐาน นะครับผมไม่ถึงกับขั้นที่ต้อง advance เล่นแจ๊สอะไรเงี้ยก็ยังยังนะครับก็คือยังเอาเอาผมชอบแบบพื้นฐานที่มันโอเคก่อนเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเบสโดยมาจากตั้งแต่เริ่มต้นผมเล่นกีตาร์ด้วยเล่นกลองด้วยเล่นเล่นทุกอย่างที่เป็นดนตรีเพราะว่าจากหลักทฤษฎีนะครับ โอเคแล้วถ้ายังไงแล้วขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ